ตอนนี้มีแผนว่านะ สิเอาต้นไม้นี่ออกหมด สิปลูกต้นทุเรียน
ป่า เออ ก็ดีคือกันแถวนี้มันนั่นซุ่ม
ปลูกต้นทุเรียนแล้วก็บ่อนใดที่มันเป็นว่างเป็นว่างต้นทุเรียนสิเอาต้นมะนาวมาปลูกซับก่อน
อืมเยี่ยม
ต้นมะนาวปลูกซับแล้วก็อาจจะเก็บมะนาวขายเก็บมะนาวขายแล้วก็ ซ้ำซาฮอดยามนั้นก็ตัดต้นมะนาวทิ่ม เจ้าแม่จันก็บอกว่านะเฮ็ดโลดนะลูกเฮ็ดโลด เอาก็สร้างเฮ็ดเนาะ
สระผมแบบนี้
คนเก่งนี่สร้างเฮ็ดนะคนเก่งนี่
เอาไม่เอา
สบายได้แบบนี้ นะ
เอาหัวนี้ซะไป คือโลเคชั่นดีกว่านี้ลูกแข้งถ่ายมากกูได้
เนาะ
ไอ้แน่จับเขาเนี่ยจับไปไหนกูบอกไอ้เจ้านี่นะ แม่ ไอ้เนี่ย
<laughs> สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้มานั่งอยู่สวนหลังบ้านน้องอูเนาะตื่นเช้ามาแล้วก็ มานั่งอยู่นี่ แบบว่าอากาศมันพอดีอยู่นะทุกคนบ่หนาวแล้วก็ บ่ร้อนเนาะช่วงนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าช่วงดองเนาะมันสิอากาศประมาณใดหั้นนะแต่ว่าซันนี่ก็ มาย่างเลาะเบิ่ง หลังบ้านทำอิฐก็บ่คิดว่าสิถ่ายได้แต่ว่า เห็นบรรยากาศแบบนี้แบบว่า เห็นเครื่องปลูกของฝังของน้องอูเนาะก็เลยว่ามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งน้องอูก็อาจจะถ่ายหลายเทื่อแล้วเนาะแต่ว่าซันนี่ยังบ่ได้ถ่ายจักเทื่อเนาะซันนี่ก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเลาะนำกันเนาะว่า มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสวนน้องอูหั้นมีหยังแหน่เนาะแล้วจักหน่อยเราสิขึ้นไปเบิ่งแม่จันเพิ่นแต่งกินบ่ฮู้ เรือนน้องอูล้องชานเนาะมันต้องมีต้นไผ่อยู่แล้วทุกคน เพราะว่าน้องอูมักเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหน่อบ่ รั้วเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนว่าทางข้างหั้น ทางข้างนี่จะเป็นหนองเป็นบึงทุกคน เป็นหนองซั่นซะ เป็นคล้ายๆคือห้องน้ำเนาะ แต่มันกว้างกว่าห้องน้ำเนาะ เอิ้นว่าเป็นหนองเก่าซะ ส่วนทางนั้นเพิ่นก็จะเลี้ยงเนาะซันนี่เห็นเลี้ยงงัวตลอดแต่ว่าบ่เห็นคนมาหรือว่าเพิ่นปล่อยปะไว้ให้มันกินหญ้าอยู่นี่เลยบ่ ทางบริเวณทางนั้นก็จะเป็นอันสวนผักกับเจ้าทุกคน ส่วนต้นตัวนั้นถ้าซันนี่เดาบ่ผิดเนาะ ต้นสีขาวๆหั่น น่าจะแม่นต้นมะกอกบ่ หรือว่าจั่งใดทุกคน ซันนี่เคยเห็นถ้าเป็นห้างๆแบบนี้จะเป็นต้นมะกอกแล้วฮอดยามมันละมันจะป่งสินะทุกคนเบิ่งจั่งซี้ก็งามเลยนี่งามเป็นต้นไม้สีขาวที่บ่มีใบซอกเบิ่งหน่อไม้เด้อ ตัวนี้น่าจะบ่ได้ละติทุกคน นี่ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ซันนี่คิดว่ามันน่าจะเหี่ยวนี่แม่นแท้ๆนี่ มันน่าจะตาย โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ก็มีนี่ นี่ เด้ ตัวนี้ยังแน่นอยู่นี่ นี่ แน่นอยู่น้องอูน่าจะบ่เห็นเดี๋ยวไปบอกน้องอูก่อน มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้มีอีกอันหนึ่ง นี่ สองอันนี่ก็สามารถแกงได้เลยทุกคนโอ้ยใบไผ่ถึกหน้าหน่อยเดียวนั่นก็คันแถวนี้ก็กว้างทุกคน คืออันเฮาสิ เฮ็ดงานแต่งน้องอูนี่นะเนาะแต่งกินก็น่าจะแถวนี้เนาะขางัวขาหมูอิหยังก็แถวนี้แหละเพราะว่ามันกว้างน้ำก็สะดวกสบายนี่เฮาเฮ็ดแบบประตูตัวนั้นเนาะเฮาเจาะไปหาบ่อนที่เฮาสิเฮ็ดงานนะทุกคน เฮาเข้าทางนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นหมูแม่จันนะแม่จันเลี้ยงเพิ่นว่าชื่อนางงามว่าซะ แม่จันเอิ้นนางงามนี่ มันก็ตุ้ยขนาดใดแต่ว่าหุ่นนี่บ่แม่นนางงามนี่ธิดาช้างนี่ ทางนั้น โตยเพิ่นก็ ตื่นละ
เอาแต่เสาเถอะวะ
แท้ ดูมันขยันเพียร
ไปดี
มาเบิ่งบริเวณเฮือน น้องอู
เป็นยังไง
เกียมสิกลับละคักเนาะกว้างขวางดีเกียมสิกลับแล้วก็มาเลาะเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่า สิได้มาตอนใดน่าจะแม่นตอนดองบาทเดียวล่ะเพราะว่าบ่มีเวลาล่ะ
อันนี้ยุงหรือ
บ่แม่น
บ่แม่น อ้าวมันอย่างคุณหนาวแตกแท้
อันนั้น เอาไปหันบักเย็นๆ
คุณหนาวแตกยองๆเลย ไป
สิไปอันนั้นละวะไปเวียกละวะ
ยังบ่ได้ไปเทื่อ
ไปไสบัดนี้
อูยังบ่ตื่นซ้ำ
ทุกคนเบิ่งทางนี้นี่ งาม แบบว่า สิว่าจั่งใดว่ามันโล่งหั้นนะทุกคนสะอาด แบบแถวต้นนั่นก็บ่ได้ฮกหั้นนะต้นไม้ไผ่เน้นต้นไม้ไผ่เนาะ ไป
สิฟันที่หมดอัน
ฟันให้หยัง
ตอนนี้มีแผนว่านะ สิเอาต้นไม้นี่ออกหมด สิปลูกต้นทุเรียน
ป่า เออ ก็ดีคือกันแถวนี้มันนั่นซุ่ม
ปลูกต้นทุเรียนแล้วก็บ่อนใดที่มันเป็นว่างต้นทุเรียนสิเอาต้นมะนาวมาปลูกซับก่อน
อืมเยี่ยม
ต้นมะนาวปลูกซับแล้วก็อาจจะเก็บมะนาวขายเก็บมะนาวขายแล้วก็ ซำซาฮอดยามนั้นก็ตัดต้นมะนาวทิ่ม
อืม
จงแต่ต้นทุเรียนไว้อิหยังประมาณนี้
เออ
ว่าสิบอกอยู่บอกอันน่ะพ่อจอยเป็นจันทร์อยู่ จอยเป็นจันทร์ก็บอกว่าอันน่ะเฮ็ดโลดนะลูกเฮ็ดโลด <laughs> อ้าเมื่อกี้เบ็ด บินแต่เทิงหุ่นบินมาฮอดพี่ โหดเว้ย บินข้ามหนองอีก
ตัวนี้ก็เจ้าเลี้ยงอันมีเป็ดมีไก่นำแล้วก็มีงัวแต่บ่เห็นคนมาเบิ่งจักเทื่อ ปล่อยปะไว้แล้วก็แล้วเนาะ
แม่นเลี้ยงไว้ข้างก็ปล่อยปะไว้เลย
เออ ซ้ำสิกินอันนี้แม่นของกับเจ้าเองทุกคน แล้วก็ล้อมรั้วไว้มันก็บ่ไปหาบ่อนอื่นหั้นนะบ่ไปหาอัน ดินของคนอื่น เพราะว่าหญ้ามันก็หลายแล้วเด้ บ่เข้าสวนคนอื่นว่าซั่นซะ
จะมืดละเด้ไอ้นี่
ฮะ
มันมืดเลยนี่
ว่า
ว่ามันหลายเดี๋ยวมันมืดละเด้
เออ
มันค่อยๆเล่มกินนั่นแหละ
แต่ว่ามันก็ยังเขียวอยู่บ่อนอื่นแล้วมันแบบแห้งๆ
แม่น
ไป ไปใส่ต่อมัน
ถ้าเป็นอันนี้นี่โอ้คักนี่
โอ้แบบนี้นี่
ไอ้มันจน
ยิ้มหวานและ
มืดละ
ถ้าได้แบบนี้เนาะเลี้ยงหอยเชอรี่แล้วเอาผ้าปกไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่จันก่อนว่า เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยังกิน เพราะว่ามื้อนี้เราสิกลับแล้วทุกคนเกี่ยมสิกลับแล้วก็เลยว่ามา เลาะเบิ่งหลังบ้าน มาเลาะเบิ่งอัน นั้น เพราะว่าซันนี่ก็ยังบ่ได้เลาะไปทั่วเทื่อทุกคน นี่อุ้ยเดี๋ยวหมอกกำลังอันนั้นทุกคน หมอกกำลังลง นี่แถวนั้น นี่ ทุกคนตอนนี้หัน7 โมงเช้าได้ทุกคน จักหน่อยโตยกับอูกับแม่จันสิไปเวียกเนาะซันนี่ก็เกี่ยมเครื่องท่าเฮาสิกลับละ ทำอิฐว่าสิกลับแบบประมาณสวยๆก็เลยโอ้ แล้วเวียกลมเวียกแล้วก็กลับเลย ตัวนี้แม่จันเฮ็ดอัน สวนผักใหม่กำลังปลูกผักบัวทุกคนเกี่ยมไว้เฮ็ดดองหั้นแหละ ตอนมาเมื่อนั้นยังบ่มีเทื่อเนาะแล้วโตยบอกว่าให้ขุดใส่ห้องนี่เลยเพราะว่าฝนก็บ่ตกละ เพิ่นก็เลยมาขุดบ่อนนี้เนาะกำลังปลูกผักบัว นี่ แถวนี้แถวห้องน้ำแถวสะพาน อันนี้หันก็สิแปลงใหม่พอจอยว่า เพิ่นก็อยากเฮ็ดแบบเป็นโค้งจั่งซี้หั้นนะแต่ก็บ่มีเวลาเทื่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังแบบว่ายุ่งกับสวนยางเพิ่น แม่จันกำลังแต่งกินให้หมูได้นี่ทุกคน <laughs> บ่ได้ต้มอีหยังแม่นบ่
ตะกี้ต้มเดี๋ยวนี้บ่ต้มละ
เศษอาหารให้เนาะ
มันมีหามหลายละย่า
หำอยู่พี่แพงบ่แม่จัน
โลนึง3,000
โล 3,000 ก็บ่แพงเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่เวียงเท่าใด
โลนึง3,000เดี๋ยวนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่จันเกือหมูก่อนทุกคน เลี้ยงจักเดือนละ
อุ้ย พวกปีอะเด้นี่
ปีหนึ่งละ
อันตอนนั้นเลี้ยงสองโตแล้วมีคนมาซื้อไปกินเลย
เออ
แล้วขายออกแล้วยัง
โอ้ได้อยู่ได้
ว่า
ตุ้ยปันนี่
พ่อยังบ่ทันได้มาตักขี้ออกให้ ตักออกไปหั่นแล้วไปไว้ใส่ฝุ่น เอ้ย
มื้อหนึ่งเกลือจักเทื่อแม่จัน
เกลือมื้อเช้ากับมื้อแลง
โอ้
ตอนช่วยเฮามีอันใดมาให้มันกินเฮาก็เอามาให้ มีผักมีอันเนี้ยนะ
โดย
อันนี้นี่สิจ้องไปให้เป็ด
โอ้มีเป็ดมีอันนั้นนำเนาะ
มีเป็ด กินสมแซ่บ
<laughs> เบิ่งท้องหันบักซนๆพอดีเนาะเลี้ยงซ้ำนี่เลี้ยงไว้กิน
แล้ว อันตอนนั้นไล่ก็เอาให้โต้ยเลยแล้วก็มามันผู้ใดมาก็ฆ่าให้กิน
อืม
อันเอาไปกินสิหมดเลยเด้นี่กระดาษ คือบ่ห่าง
หายไปใส่แล้วบัดนี้ เออ
บ่อยากกินหัวอาหารแล้วอะ มันสิมีฤดูหนึ่งก็ปลาสิบ่อยากกินหัวอาหาร
ได้ยินกับเจ้าเว้าอยู่ เลี้ยงช่วงนี้มันก็บ่กินดอกสินะ แต่บ่ฮู้ว่าช่วงใดลืมละ
ช่วงหนาวนี่แหละ ป้าตะกี้นี่เฮามานี่มันแดดตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
ต้นอันนี้มันต้นหยังแม่จัน
ฮะ
นี่นะ
นอนแย่
หน่อแย่
เออ
โอ้ หน่อแย่ก็มีอีหยังก็มี
อันบัดว่ามือดอกนี่ ป้ามันนึงไว้ได้เฮ็ดแก้ว บ่สู้กินก็อยู่นี่น่ะ
เอ้าอันจักซี่นี่ตัดได้ละวะ
ได้แต่ถ้ามันยาวโพดละเด้หั่น
โอ้คิดว่ายังบ่เป็นกินเทื่อ
เป็นแล้วมันยาวโพดละ
โอ้โอ้โอ้ เอาจังไดมันนี่เอายอดมันนี่หว่ามา
แม่น เอาที่ตัดประมาณ แสนนึงนี่แหละ
โอ้ นี่คิดว่าบ่เป็นกินแท้ซั้นดอกแม่จันว่าเป็นละนี่แบบนี้ เห็นแต่เขาเจ้าเอามาขายแต่บ่ฮู้ว่าเอาจั่งใด หลายเด้ตอนดองแม่จันสิตัดไว้ ตัดไว้เอายอดเอาอิหยังมันไว้เอาหน่อมันไว้หั้นนะทุกคนเอาไว้ตำแจ่วให้แขกกินเอาให้ผู้ที่มาแต่งกินช่วยกันหั้นนะกิน เนี่ย ตอนเช้านี่ซันนี่สิเฮ็ดอันขั่วซี้นทุกคน กำลังแช่ซี้นอยู่เนาะเพราะว่าเอาไว้ซองแข็งเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บผักบัวผักหอมป้อมก่อนแล้วจึงมาซอยซี้นนำกัน ทุกคนเฮาอันสิเฮ็ดแกงผัก
เออสิตัดผักกันเลย
สิตัดผักแม่จันมาตัดผักแกงผักกับขั่วซี้นมื้อนี้ นี่ผัก สดๆใหม่ๆจากสวนแม่จัน
บ่อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตัวนี้เด้อ
ผักธรรมชาติ
ใส่ขี้หมูเทื่อเดียว
ใส่ขี้หมูเทื่อเดียวทุกคน
เด้ขี้หมูก็ใส่น้อยๆนึงเด้ อัน
โอ้
มา
เอามาใส่เป็นซุ่มเป็นซุ่มแม่นบ่ใส่เป็นต้น
แม่นเฮ็ดแบบนี้เด้ สิมาตั้งแต่อันดองแล้วจั่งสิเอาอันอยู่หั้นมาบ่งใส่
โดย
เฮาสิกินไปตลอดนะเฮาบ่มีฮอดยามมันว่างนะ
อืม เฮาก็หว่านไปเรื่อยๆ
แม่น ไอ้ตัวน้อยก็บ้านซ้อนขึ้นมา มันเอี้ยๆ
หว่านถี่โพดบ่หรือว่าจั่งใด
บ้านที่ล่ะ มันเป็นแบบใดบุคือมัน
ก็บ่ถี่เดะเนาะก็พอดีเนาะ
อืม
นี่
คือมันบ่มันคือว่ามันยังน้อยเนาะ
มันยังน้อยต้นมันยังบ่แข็ง
แม่น
แต่ว่าส่วนหลายผักชีเขาเจ้าก็บ่ได้เอาไปปลูกต่อเนาะมีแต่หว่านแล้วก็แล้วเนาะ
บ้านแล้วก็ลูกกิน
แล้วตายแล้วตายแล้วทำกับสร้างเฮ็ดเนาะ
สระผมแบบนี้
คนเก่งนี่สร้างเฮ็ดนะคน
เอาไม่เอา
เอาลงเลยนะแม่น้ำจึงออกลายเนี่ย
สบายได้แบบนี้
บอเอาขึ้นสูงเลยดีแล้วเขายังบ่ได้ก้มหลาย
บ่น้ำมันจึงบ่ออกทางนี้เพราะอันนี้ซ้ำนี่พอดี
แม่น
น้ำมันไหลออกคืนหลายโพด
ออกด้านนี้ออกด้านนั้นแดนบ่เป็นธรรมชาติ
อ่ะมาจับให้เด้อ
คนเก่งจะไปเฮ็ดอันนี้บ่ได้เลย
อ่าโอ้เขาจะเฮียนแบบได้จังซี่เนาะ
เออ
โอ
ลูกกินกับ้แม่นเฮ็ดบ่
คักเนาะ
เออแม่สร้างหัวแต่ละมือยังมากำทอนี่โอ้ยแม่นี่
ฮู้วิธีแล้วแม่นบ่
นางคำว่าเฮ็ดมื้อนี้ยังบ่เฮ็ดคืดอ้อเด้นางคำ
โอ้ยก็อันนั้นเด้ยากฉันก็เอาไม้เก็บไม้นั่นมันเฮ็ดเตียง เฮ็ดเตียงเงี้ยเงี้ยไปทางพุ่นหน่อยนึงแล้วก็นอนใส่เตียงหั่นแล้วก็เตียงหั่นไล่เลย
นอนซะเลยเนาะ พลาดเลย
ประดิษฐ์ประดอยคืออันแม่หญิงการะเกดเด้
สร้างหัวน่ะ คันกลับไปยุคนั้นจักเสียอันเดียวเนาะ
โอ้ อันนั้นบ่ไปบ่
ไปจะเป็นตอนสวย
ขายอยู่หน้าบ้านน้องอูได้เนี่ยบ่ หน่วยเท่าใดผู้สาวน้อย
20,000 15,000.
อ๋อ นี่ มี20,000มี15,000นี่เพิ่นติดไว้นี่ เดี๋ยวให้น้องอูมาเลือกให้ทุกคน
เอาหน่อยนึงเนาะอุดหนุนเนาะ ยังบ่ได้ขายจักหน่อยตี
<laughs>
อ่าม่าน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 ให้ม่านให้อ่ะ
ลูกค้าคนแรกเลยเนี่ย
ไอเอาหน่อยเดี๋ยวเนาะห้วยเลือกเขาได้แบบหน่อยเดี๋ยวเยอะ แม่นบ่ เออเป็นอะไรวะ
หัวแหลมตัวนี้
เอาหัวแหลมหรือหัว
บ่ฮู้เลือกเลยนะ
เอาหัวนี้ซักไป เออโลเคชั่นดีบ่มีคู่แข่งค่ายมากหมู <laughs>
เฮ็ดขั่วซี้นทุกคน ขั่วซี้นแล้วก็ แล้วน้องอูสิเฮ็ดต้มอันนี้ ต้มหอย แล้วซันนี่สิแกงผักขั่วซี้นกินข้าวเช้านี่ ตอนสวยเราสิกลับบ้านละ โอ้มาเทื่อหน้านี่ลูกเขยต้องมาจัดการโต๊ะให้แม่เฒ่านี่
โอเอเออยู่เนาะ
ขาอ่อนนี่ เออ คักได้เอานี่มาใส่นี่พอบ่ได้ก้มเนาะ
แม่น
เอาเอ้ยได้
เฮ็ดหยัง
ซอยซีนอันนี้เลยเอาแต่ซีนเด้อบ่เอาหนังเด้อ
จ้าจ้า
เป็นอาหารสโลไวเอาหลายได้ก็ได้
อืม
พวกเคยบ่ได้กินข้าวเขากินแต่ซีน
โอ้ เริ่มเข้าสู่ขบวนการ
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักอย่างเป็นทางการ
ลดน้ำหนักอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทุกคน
อ๋อเจ้า
ใช้อัน
แต่ว่าถ้าจ่อยนี่ก็ งามเท่าใดนุ่งหยังก็งามคือเฮาตุ้ยจั่งซี้ก็ตุ้มซุ่มตามซามจั่งซี้ก็บ่งาม
มันก็ขึ้นกับบางคนเด้ บางคนจ้อยกับโบงามเด้
มันขึ้นกับเฮาแต่งหั้นแหละเนาะ
แสดงว่าค่อยจอยแล้วค่อยรอเนาะ
ฮะ
รอตัว
หล่อเนาะ
บ่รอจะสิมักเนาะ
คนเก่งของ
ของคนเก่งของน้อง ขนาดตุ้ยยังมักละเถอะ
แม่แล้ว
โอเค ล้างผัก เกียมเฮ็ดอาหารสะลอไว้เนาะ
แม่หัน ว่านภายในเดือนนึงแล้วก็บ่งภายในอยู่ได้เดือนนึงไม่ได้กินละ ก็ตัดตอน
เจ้า
นี่อาหารลดความอ้วนโตย
ผักก็บ่ยอมเปื่อยจักเทื่อเว้ย
เอิกไก่กับอันอีหยัง
ผัก
ผักกวางตุ้ง ตัวนี้มันต้มหอยขมกับแจ่วส้มทุกคน
แซ่บ ได้สิมือมานำ บ่ได้สิน้ำมันก็แม่สิแม่เพ้อๆเขาก็จะซดน้ำ
พอดี
จางหน่อยนึง เกลือจะน้อยนึงพอได้แซ่บ
ว้าว พอดีอิ่มเนาะ ซ้ำนี่บ่ต้องกินข้าว
อาหารสโลว์ไวบ่ต้องกินข้าวเหนียว
เบิ่งไว้เด้อตอนนี้เท่านี้เนาะ ต่อไปสิซ้ำใด เดซันนี่สิเฮ็ดขั่วตัวนี้ทุกคนใส่น้ำมันน้อยนึง พอแต่แบบว่ามันบ่ติดหม้อเนาะ สิขั่วน้ำมันหมูใส่ให้มันหอม ตัวนี้ซันนี่สิเอาอันน้ำมันหมูมาใส่หน่อยนึงเนาะขั่วพอแต่น้ำมันมันออกหน่อยนึงแล้วจึงเอากระเทียมใส่ให้มันหอมทุกคน นี่ตัวนี้มันเครื่องเฮา เอาอันนี้ใส่แบบนี้ ส่วนว่าตัวนี้ซันนี่ก็ปรุงแล้วเนาะใส่พริกไทยเกลือแป้งนัวน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วหน่อยนึง เกลือก็ใส่น้อยนึงเลยทุกคน ซีนใส่เลยแบบนี้ นี่ทุกคนเมนูอาหารเฮามื้อนี้ <laughs> 3คนเฮ็ดซันนี่แล้วก็น้องอูแล้วก็แม่ ไป
อืม
แซ่บบอ
ผักปลอดสารพิษ กินแล้วสบายใจ
อ่ะพี่บิ๊กไข่เจียวเรามี ไม่ต้องกังวลอะไร
ไอ้ที่แม่
ผัดหมูด้วย
ด้วย
ไปเลยไปเลย
ไอ้แม่
เอาอันนี้นั่งนี่ซะ
ลูกนักไปห้อยนี่นะ
อืม
ก็ได้
ไม่มี
อันนี้ก็นั่งนี่
ขมจริง
เออ
เอาข้าวเนื้อไปให้
ขมวะ
ๆหอยขม
คมว่ะ
คมคนหรือว่าหอยคม
หอยขม
หอยยังบุมีพ่วง
ได้บวงนะตัว
นี่ลุ่มมันเลย
ตัวใหญ่ดู
ไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้ว
ทำใจ
เสียงรถเนี่ย
คมนะ
เนี่ย อ่ะตัวย้วย
เขาก็บ่ต้องเอาก้นมานี่
อืม
หืม
เอาก็แซ่บ
ว่า
นัวได้ แบบว่ามันขมขมนัวนัว
แม่
ก็บ่ได้ขมหลายหอยอันนี้ ขมขี้มันหั่นล่ะ
ก็ออกเบิดแม่นบ่ ออกเบิดแล้วบ่ได้กินหยังเนาะ
แบบ
ได้ปะ ชื่ออะไรคำที่ยังต้มจุเจียวลาไปต้องเกาะ
ถ้าเฮาจิ้มกะอันนั้นซื่อๆจำแจ่วบ่ได้
ผักนี่ก็แกงจืดพี่ไม่มีปลาร้านะ กินได้
มีแต่น้ำปลา ตราปลาหมึก
อืม
เนี่ยไอ้เมฆก็กินข้าวเหนียวเป็นละเด้
จับข้าวเหนียวคืออีกแล้ว
จับ คือละเด้
อืม
เนาะ
ไอ้แน่จับข้าวเหนียวจับไปไหนครูบอกเออเจ้านี่นะ แม่เอ้า ไอ้เนี่ย ไอ้แน่มาทีแรก
คือไป
ไอ้แน่มาเทื่อแรก
เดี๋ยวนี้ก็ยังคือในท่านี่นะ
เออ
โอ้เขา มือเขาให้เอามาติดไว้นี่
เออ
ชี้หมดนะ
เอามาติดไว้นี่ละเอานิ้วนี่ เอาให้ดันนี่นะ
เอา มาหมดเอาพี่ละลาสู้คำหมดเลย
คือสิโกบเอามันบ่
เออเฮ็ดเอานี่แล้วก็เอามือให้ดันนี่
กินอาหารสโลไว้เมื่อกี้เกือบตาย
สโลว์ได้บ่
อยู่ให้ยอมแพ้เอง
แต่ก็ยังคายเฮากินอันนั้นแบบว่า ห้องท้องไว้ละเฮาได้กินข้าวนี่เฮาก็กินหน่อยนึง
อืม
บ่เป็นหยังดอก
บ่ได้กินนอกเขา
กินหอยใส่กินผักใส่
หอยอันนี้เอามาต้มมันจำเจียวกับแซบเนาะ
อืม กีทาจะออก
หอยขม อยู่ไทยเขาจะว่าคั่วแกงคั่วหอยขมใบสะพู
ผักอีเลิศ
อืม
ก็คือสิคั่วคือเฮาคั่วหั่นล่ะเนาะ
เขาจะใส่กะทิกับเครื่องแกง
อ๋อ ของเฮาใส่ปลาแดก
อืม
คั่วใส่ปลาแดกก็แซ่บได้ ผักอีเลิศน่ะแซ่บ ใส่แกงผักละลาก็ยังแซ่บ
เนาะ
มื้อนี้นี่เฮาสิพากันกลับเวียงกันเลยทุกคนเด้อกินข้าวเช้าแล้วแล้วก็สิไปล้มเรียกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวนั้นก็สิเดินทางกลับ คาบนี้นี่ก็เป็นคาบข้าว คาบ สุดท้ายของการมาครั้งนี้
เออ <laughs> คิดว่าสิบ่ต่อ
อย่านะอย่ามาครั้งสุดท้ายในชีวิตนะ
เออ
ของ
ยังไปเที่ยวอยู่
การเดินทางมาครั้งนี้เนาะ
เออ
กะจังหน่อยก็สิเดินทางกลับเนาะมีแต่ว่าฝากทุกคนติดตามช่องไอ้ซันนี่ channel เด้อ
แม่
เพราะว่า ดันให้ไปถึง10,000 sub เนาะทุกคนเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันที่ล้องชานอีกวันอีกเดือนหนึงเนาะเดือนหนึงมาอีก
บ๊ายบาย เดือนหนึ่งมาอีกทุกคนบ๊ายบาย
เนาะวันนี้ก่อนหน้าจะมาอีกเด้
เออก็หน้ามาอีกนะบางเทื่อเนาะ
มีแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวติได้มาเอ้ยต้องแบบได้ท่า
พอแล้ว
ปีหน้า ถ้าได้พักปีนี้พักหลายละ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้
บาย
อ